เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันนะครับ ในสถานการณ์ทั่วโลกและในประเทศไทยของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นข้อมูลประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลสำหรับในทั่วโลกนะครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้านาที มีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบหก คนนะครับ เกือบ สอง ล้านคนแล้วนะครับ สำหรับสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้ มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รายนะครับ และก็ผู้ที่รักษาหาย สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันหกสิบห้า รายนะครับ สำหรับสถานการณ์ในประเทศอื่นๆวันนี้เนี่ยนะครับ มีผู้ป่วยสะสม สองร้อยสิบสาม ประเทศด้วยกันนะครับ ประเทศที่สถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงนะครับ อันดับหนึ่งก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกาเช่นเดิมนะครับ มีผู้ป่วยติดเชื้ออยู่ที่ หกแสนแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับ เสียชีวิต สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ นับว่าสูงมากๆสำหรับยอดผู้เสียชีวิตในสหรัฐอเมริกานะครับ ในสเปนอันดับสองติดเชื้อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบหก ราย อิตาลีติดเชื้อ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ราย เสียชีวิต สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบเจ็ด ราย ฝรั่งเศสติดเชื้อ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกนะครับ ในประเทศจีนเนี่ยปัจจุบันตกมาอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับ ก็คือติดเชื้อ แปดหมื่นสามพันสามร้อยสิบแปด ราย เสียชีวิต สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ราย ยังอยู่ในอัตราคงที่นะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในประเทศไทยของเรากันบ้างนะครับ สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยประจำวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ วันนี้มีการแถลงนะครับว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามสิบ ราย ทำให้มียอดสะสม สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย และมีเสียชีวิตเพิ่มอีก สอง รายนะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่สิบสาม ราย รักษาหายแล้วเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับ เราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม สอง รายเนี่ยนะครับ รายที่หนึ่ง เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบสอง นะครับ เป็นหญิงไทยอายุ หกสิบห้า ปี อาชีพขายอาหารที่ถนนคนเดิน มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวาน ไตเรื้อรัง ความดันโลหิตสูง ส่วน รายที่สองนับเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบสาม ของยอดสะสมเนี่ยนะครับเป็นผู้ป่วยชาวไทยอายุ หกสิบ ปีมีประวัติการเดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนาอิสลามที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับได้เดินทางกลับประเทศไทยแล้วก็เริ่มมีอาการเมื่อวันที่ สอง เมษายนนะครับ ครับโดยสรุปเนี่ยข้อมูลณวันที่ สิบห้า เมษายน หกสาม ไทยพบผู้ป่วยใหม่ สามสิบ รายเสียชีวิตเพิ่ม สอง รายรวมเสียชีวิตสะสมเนี่ย สี่สิบสาม รายแล้วก็มีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันหกร้อยสี่สิบสาม รายรักษาหายแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ